ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมแรกที่เราต้องแวะถ่ายก็คือหน้าประตูร้านเขาเพราะว่ามันจะเป็นโค้งที่แบบทำมาพอดีมาก
It's burning hot. It's what you do to me, babe, I can guarantee. Honey, honey, I got what you need.
วันนี้นะคะเรามาทำ cafe hopping EP 4 อีกแล้วนะคะ EP เนี้ยพิเศษมาก ๆ เลยเพราะว่าเราพาทุกคนมาตะลุยคาเฟ่ย่านทองหล่อเอกมัย บอกตรงนี้ว่าพลาดไม่ได้สายคาเฟ่เพราะว่าแต่ละที่เนี่ยสุดปัง
มาก็คือได้รูปแน่นอน
ต้องมา ก็คือแต่ละร้านอ่ะเฮ้ยคือมันดูแพงมากๆ มันจะไม่เหมือนเราอยู่ไทยเลยเว้ย
แล้ววันนี้อากาศดูแบบ
ได้
เป็นใจว่ะ
เย็น
เออ
แบบว่าเกาหลีตอน
หน้าหนาวหน้าหนาวแล้ว
ต้นฤดูหนาวอะ
พูดนิดนึง มันดูเกาหลีเกาหลี แต่ว่ามันมีอะไรเพิ่มมาหรือเปล่าในแต่ตัวแต่ละคน
เพราะอะไรอะ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะวันนี้เนี่ยพวกเรานะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในร่างกายของพวกเรา นอกจากเราแต่งตัวแบบเสื้อผ้าให้เข้ากับคาเฟ่ตามธีมของพวกเราก็คือเราจะแต่งตัวให้เข้ากับคาเฟ่แต่วันนี้เนี่ยเราเลือก
ใช่
accessory ด้วยค่ะ ให้เข้ากับคาเฟ่แล้วก็เป็น accessory สไตล์มินิมอลเกาหลีที่เราอยากจะมาแนะนำทุกคนนะคะ เป็นของแบรนด์ที่ชื่อว่า West Island นะคะ เป็นแบรนด์ดังมาจากเกาหลีเลย
แล้วก็อย่างเครื่องประดับของ West Island ทุกชิ้นนะคะ เขาก็จะเป็นเครื่องประดับที่มีคริสตัลจาก Swarovski แท้ทุกคน
โอ้โห
นอกจากนี้นะคะยังเป็น surgical grade ด้วยก็คือคนที่แบบเฮ้ยผิวแพ้ง่ายกลัวแบบใส่แล้วระคายเคืองขึ้นเป็นผื่นอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องกลัวเลย
ปกติเราอ่ะจะเป็นคนแพ้ง่ายเราเลยไม่ชอบใส่จิวเวลรี่ แต่วันนี้อาบิงบอกว่าอ่ะลองดูลองดูหน่อยแล้วกันอ่ะลองใส่มันไม่ระคายเคืองมันไม่คันแต่อยู่ๆดูดีขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว
ลองดู อันนี้เขาก็มีหลายแบบนะคะ ทุกคนอย่างของปอมเนี่ยก็จะเป็นมุกแล้วก็ผสมเพชรเล็ก ๆ อันนี้ น่ารักมาก
อย่างเมลจะมาแนวหรูหราหมาเห่าใช่ปะเมลก็จะจัดเต็มเลยเป็นพงเป็นเพชรเรารู้สึกว่าสามารถใส่ออกงานได้ด้วยและอย่างของบิงอย่างเงี้ยก็คือเป็นแนวแบบ
ใช่
street เว้ยที่แบบเป็นเพชรเพชรอย่างเงี้ยเหมือนแบบใครชอบแนว cool ๆแนะนำจิวเวลรี่ไปเรียบร้อยแล้วต่อไปเดี๋ยวเราพาไปคาเฟ่กันนะคะ คาเฟ่แรกชื่อว่า
ๆซีซัน
ร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่ให้ความรู้สึกเหมือนเราไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะคะเพราะว่าร้านเขาตกแต่งแบบถ้ามองข้างๆ
ใช่ใช่
ก็จะคือมีความแบบว่าอยู่ต่างประเทศเลยเว้ย
Emily in Paris
เออเดี๋ยวพาไปดูในร้านก่อนว่าเขามีอะไรยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวไปดู outfit ของสาวๆแต่ละคนนะคะ ว่าแต่งกันยังไงบ้างสำหรับร้านแรกนะคะ ไปจ้า ทุกคนก็คือร้านนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะขายเป็นแบบกาแฟเนาะก็มีพวกเบเกอรี่นะคะ ซึ่งเราสั่งเค้กไปบิงสั่งเป็นยูสุชีสพายเพราะว่ารอบที่แล้วเคยมาทานแล้วอร่อยมาก
อ้าวก็อย่างร้านเนี้ยคือต้องมาวันธรรมดา เพราะว่าถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็จะคนเยอะมาก แล้วก็หาที่จอดรถแอบยากนิดนึงอะ
มุมเด็ดมันจะมีหลายมุมมากๆร้านนี้ไหนมุมไหนเด็ด
มุมครึ่งวงกลมปะข้างหน้า
ก็จะมีมุมข้างนอก ข้างนอกก็จะมีด้านข้างๆร้านเป็นมุมแบบอ่ะครึ่งวงกลมที่นั่งแบบครึ่งวงกลมให้เราลงไปนั่ง ข้างในร้านก็ถ่ายได้ แต่ข้างในร้านก็จะเป็นโทนสีเข้มนิดนึง อย่างถ้าเป็นชุดสีแบบสีขาวสีครีมสีดำอะไรเงี้ย สีกรมอะไรเงี้ยก็จะเข้า
เรื่องเสื้อผ้าสำหรับคนที่ถามว่า เอ๊ะ มาคาเฟ่เนี้ย เนื่องจากคาเฟ่เขาจะเป็นโทนสีออกแนวแบบน้ำเงิน
ใช่
ครีม เพราะว่าแบบวันนี้เราก็แต่งตัวมา คือจริงๆ ให้เพื่อนๆ เห็นสไตล์ที่ต่างกันอย่างบิงออกแนว
ใช่นี่ไง
street หน่อยก็จะมาโทนด ดำจะบอกว่าถ่ายรูปที่เนี่ยแล้วออกมาสวยมากนะทุกคน เพราะว่ามันจะตัดกับร่มข้างนอกพอดีเลย
อืมใช่
เออ อย่างของเมลเป็นแนวไหน
เรียบหรูดูโตๆหน่อยอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวพอไปถ่ายข้างนอกมันก็จะรู้สึกแบบไม่ได้อยู่ในกรุงเทพ
คือปกติคนสวยๆเขาก็จะแต่งแนวนี้กันช่วงเนี้ยเหมือนมินิมอลมันกำลังฮิตเลยก็เลยแบบคืออย่างถ้าใครหุ่นแบบเราบางทีมันไม่ได้ผอมอ่ะเราก็จะไม่ได้
เออ
อ่า
อยากแบบว่าโชว์เยอะเพราะมันดูอ้วนไงอันนี้มันก็ยังแบบก็คือคิดว่าดีอะไรเงี้ย
อืม ก็
ใช่
ก็แนะนำได้
จะน่ารักกรุบกริบ
น่ารักนะ
อันนี้คือเพื่อนก็แนะนำมาด้วยว่าแบบลองแต่งอย่างนี้
ทุกคนอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่สวยมากเห็นปะมันจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะจริงๆร้านเขามุมเยอะมากๆเลยนะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันไหมหนึ่งแมทไป มุมเนี้ยมัน feeling เหมือนแลเมล
feeling เหมือนเราอยู่ยุโรปมันถูกต้อง
เออมันถูกต้องมากแล้วเขามีเสาเนี้ยบีรู้สึกว่ามันน่ารักมากๆ ก็คือมีมุมเนี้ยตรงข้างๆ ตรงนี้เลยนะ ซึ่งเดี๋ยวจะขึ้นรูปทั้งหมดจากคาเฟ่แรกให้ดูนะคะ ใครหาคาเฟ่แบบแนวในทองหล่อที่เหมือนอยู่ต่างประเทศอ่ะ อันเนี้ยพลาดไม่ได้จริงๆนะ ซีซั่นทองหล่อเพราะร้านสวยมาก เสื้อผ้าที่เราเลือกมาเข้าปะเข้ามากเวอร์แม่ มาโผล่ที่คาเฟ่ที่ 2 นะคะ คาเฟ่นี้ชื่อว่าคาเฟ่ติ๊บคาเฟ่นี้นะ จริงๆอ่ะเมื่อก่อนอ่ะเขาจะอยู่ตรงรามอินทราซึ่งพวกเราเคยไปกันอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เขามาเปิดสาขาใหม่ซึ่งมันอยู่ตรงเอกมัยก็ถัดจากตรงเมื่อกี้มานิดเดียวเท่านั้นนะคะ จะบอกว่าร้านเนี้ยน่ารักมากๆนะ ทุกคนแบบไม่ควรพลาดว่าร้านเขาจะเป็นธีมแบบเขียวๆซึ่งมันจะแตกต่างจากร้านอื่นที่เราไปวันนี้นะ ไม่พูดมากนะเข้าไปดูเลยปะว่าร้านเป็นยังไงปะ
คืออันนี้ก็คือเมนูนะทุกคนคือเมนูที่เราชอบก็คืออันนี้เลยช็อกโกแลตพาเรตมันจะเป็นแบบว่าเป็นโฟโยข้างในใช่ป่ะ
สนใจเท่าไหร่
แล้วก็มีนูเทลล่าช็อกโกแลตคุกกี้ เอาเป็นว่าคนที่ชอบช็อกโกแลตแล้วก็โยเกิร์ตอ่ะ ก็คือแนะนำอันนี้ แต่จริงๆแล้วของเขาว่าอร่อยทุกอย่างเลยนะ เนี่ย
เขาแต่งเป็นโทนเขียวเขียวชมพูชมพูคือมันน่ารักมากๆเอาเว้ยแล้วบีก็รู้สึกว่ามีหลายมุมให้ถ่ายมากคือจะมีมุมตรงข้างๆตรงเนี้ยที่เป็นแบบเบาะนั่งอะตรงเนี้ยน่ารักมากแล้วก็เป็นมุมที่เป็นโซฟาแล้วเขาบอกว่าข้างบนอะเป็น outdoor ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูข้างบนว่าเป็นยังไงป่ะ
คือแก้วมันน่ารักอยู่แล้ว แล้วก็ด้วยความที่ไอติมมันสีสันสดใสอยู่แล้วก็ iPhone ได้เลยทุกคน เนี่ยเลือก background นิดนึงให้ข้างหลังเป็นแบบมีเรื่องมีลาย
จิ้มอย่างนี้แล้วก็เลื่อนแสงขึ้น แล้วก็ค้างไว้อย่างเงี้ยมันจะล็อก
เหมือนเวลาเราไปคาเฟ่ที่เกาหลีไง ก็มันจะมีอะไรอย่างเงี้ย
กันลม
ใส่นี่คือเกาหลีเลย
ไม่ก็มาดูกันลมไง แต่จริง ๆ ไม่มีนะวันเนี้ยไม่มีลม ไม่มีลม เฮ้ยแต่จริงๆอะ outfit ที่เข้าสำหรับร้านเนี้ย ส่วนตัว outfit มันจะต้องมีความแบบ street เนาะหรือไม่ก็แนวมึงได้
street ก็เป็นแนวนี้ข้างนอกแบบแสงแบบดูเกาหลีนิดนึง
แล้วก็ outfit ต้องเป็นสีโทนแบบดำๆเข้มๆหน่อย ไม่ก็ขาวไปเลยให้มันตัด นะมุมเนี้ยดีมากๆก็คือมุมหน้าร้านนะคะ เพราะว่าแสงมันแบบเข้าพอดี คือร้านเนี้ยบิงว่ามาช่วงประมาณบ่ายๆอะแสงสวยเนาะเพราะว่าแสงมาลงฝั่งนี้พอดีเลย แต่ว่าชุดก็คือเราว่าต้องเป็นโทนสีดำบิงว่าได้มากได้มาก
จริงๆขาวขาวก็ได้นะขาวล้วน
I'm staring through your window, looking up at the stars, up at the stars. I'm caught inside a loop where
จริงโทนสลันเสื้อผ้าโทนสีเนี้ยก็เข้าเหมือนกันนะ คือมันจะแบบกลืนไปกับร้านเลยจะเป็นความ earth tone เนาะ ซึ่งจริงๆบิงว่าสีที่เราใส่มาวันนี้มันไปได้กับหลายร้านมากนะ ถ้าใครแบบแนวไหนก็คือเลือกตามที่ตัวเองชอบได้เลย แต่แนวนี้ก็จะเป็นแนวเน้นความเกาหลี
Honey, honey, I got what you want. Give me all of your love, 'cause it's burning hot. It's what you do to me, babe, I can guarantee. Honey, honey, I got what you need.
มาต่อกันที่ร้านที่ 3 นะคะ ร้านนี้ชื่อร้านว่า
Sundance
Sundance เรานะคะ จะเป็นร้านที่อยู่ตรงซีนสเปซทองหล่อนะคะ ซึ่งรอบนี้นะคะ เรามาธีมเป็นแบบหรูหราเนาะ ซึ่งจะเป็นโทนคุมโทนเดียวกันหมดเลย เพราะว่าร้านนี้ข้างในเขาจะมีตกแต่งเป็น chandelier ซึ่งสวยมากๆ เป็นอีกร้านหนึ่งในทองหล่อที่อยากจะบอกทุกคนว่าห้ามพลาดนะคะ ต้องแวะนะคะ เขาจะขายเป็นอาหารด้วย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในร้าน แต่ว่าก่อนอื่นเปลี่ยนเสื้อแล้วแล้วอะไรเปลี่ยนด้วย
เครื่องประดับค่ะ คือของปอมนะคะ จะมีแต่งเป็นเพชรข้างใน เพชรของเขาเนี่ยก็เป็น Swarovski แท้เนาะ คือเราก็ไม่ค่อยเห็นที่ไหนเนาะ พอเอามา match กับเสื้อผ้าเนี่ยก็คือเข้ามาก ปกติปอมก็ไม่ค่อยใส่สร้อยอยู่แล้วนะคะ แต่พอเอาอันเนี้ยมา match กับชุดนี้ก็รู้สึกว่าแบบดูแพงปะดูเหมาะกับร้าน
ส่วนของบิงอย่างเงี้ยก็คือชุดบิงเนื่องจากว่ามันเป็นโทนครีมใช่ไหมเราก็เลยเลือกเป็นสีทอง ซึ่งเป็นมีความแบบตุ้งติ้งไงเพราะเราทำผมเรียบๆพอทำผมเรียบๆปุ๊บวิธี match accessory ก็คือ match ยาวๆได้เพราะมันจะทำให้ดูแบบไม่เยอะจนเกินไปสีทองมันก็จะตัดกับสีครีมพอดีบิงก็ห้อยมาเป็น 2 รุ่นก็คือมีรุ่นมุกอันนึงแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นที่เป็นเพชรซึ่งมันจะเป็นรูปแบบพระจันทร์กับรูปดาวเนี่ยคืองามมากๆใครออกงานต้องมี
คือของเราอะตอนแรกเราไม่รู้เลยว่าเราเปลี่ยนแล้วอะเพราะว่าความรู้สึกมันเหมือนไม่ได้ใส่อะคือมันไม่คันไม่แพ้อะจน ขนาดปกติเป็นคนแบบแพ้ตุ้มหูง่ายมากนะ ถ้าต่างหูใส่ไม่ได้เลย แต่นี่คือใส่แล้ว เอ้ย เอานี่เราใส่ต่างหูแล้วเหรอ หูมันไม่คันน่ะ
ของเมลนะคะ เมลก็เลือกเป็นต่างหูที่ชิ้นใหญ่นิดนึง เพื่อให้แบบเป็นจุดเด่น เพราะว่าเราก็ผมสั้นเนาะ คือพอใส่ต่างหูที่แบบมันมีจุดเด่นนะคะ มันก็จะทำให้หน้าเราดูเด่นขึ้นด้วยอันเนี้ยเขาก็มีเครื่องประดับหลายสีเลย คือไม่ว่าจะเป็นสีทองสีเงินนะคะ คือสามารถ match ได้กับหลายๆลุคเลย
พี่ปิงชอบอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำของร้านเนี้ยเพราะอะไรรู้ว่าเพราะมันมีความมินิมอลเว้ย มันจะดูไม่เยอะไม่แก่แบบสามารถใส่ได้กับ everyday look ทุกชิ้นเลย ทุกคนจะเห็นว่ามันสามารถเอามา match ได้มีหลายโทนสีให้เลือก ซึ่งบิงว่ามันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับการแต่งตัวของสาวๆ ยุคใหม่ แล้วที่สำคัญคือของ West Island อ่ะมันมาจากเกาหลี แต่ว่าราคาน่ารักมากๆ ก็คือพันต้นๆ2,000 ต้นๆ ไม่ถึง 3,000อ่ะโอเคไม่พูดมากแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูลุคสาวๆแต่ละคนนะคะ ว่ามาลุคประมาณไหนเผื่อเพื่อนๆจะมาตามกันแล้วเดี๋ยวพาเข้าไปชมในร้าน แล้วก็มุมไหนเด็ดมุมไหนต้องโดนปะ
อ่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมแรกที่เราต้องแวะถ่ายก็คือหน้าประตูร้านเขาเพราะว่ามันจะเป็นโค้งที่แบบทำมาพอดีมาก
เมนูที่เราสั่งรอบนี้นะคะ ก็จะมี Ice Peach Tea แล้วก็มี Hot Peach Tea แล้วก็มี Ice the Sun นะคะ แล้วก็อันเนี้ย Hot the World จะเป็นชาแต่ว่าคือน้ำเขาสวยทุกอันเลยนะ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นพวกอาหารแบบกรุบกริบกรุบกริบที่จัดมาแบบ
คือร้านดีมาก แล้วก็แบบมุมถ่ายรูปเยอะมาก
ร้านใหญ่มากเลย คือตรงเนี้ยสวยมาก เป็นน้ำพุตรงร้านอะแล้วคือถ้าสมมติได้นั่งตรงเนี้ยมาน้อยอะมันก็จะแบบได้นั่งแล้วเห็น chandelier สวยมาก
ใช่
เดี๋ยวจะขึ้นรูปที่ได้ให้ดูนะคะ ว่ารูปออกมาเป็นยังไง บอกตรงนี้นะพลาดไม่ได้ร้านนี้ อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะร้านที่ 3 เดี๋ยวไปต่อกันร้านที่ 4 นะคะ จะบอกว่าร้านเนี้ย Sundance ตอนกลางคืนเขาจะเป็นเหมือนกึ่งกึ่งบาร์ด้วยนะทุกคน ตอนกลางวันเขาจะขายเป็นแนว brunch นะคะ แบบที่เมื่อกี้เราทานกันนะคะ ก็คือถ้าใครแวะมาบอกจริงๆนะร้านเนี้ยสุดจะปังคือส่วนตัวบิ๊กชอบแนวนี้มากไงบิ๊กรู้สึกว่ามันดูแพงอะอ่ะไปต่อกันร้านที่ 4 นะ 3 2 1 ไป มาถึงร้านสุดท้ายแล้วนะคะ ร้านนี้อยู่ตรงเอกมัยนะคะ ชื่อร้านว่า
Baby Chino
Baby Sino
คือจะบอกว่าร้านนี้เป็นแนวมินิมอลญี่ปุ่นญี่ปุ่นเมื่อก่อนจะเป็นร้านวานิลาเก่า
มินิมอล
ใช
ใช่ป่ะแต่เขาปิด่ไปแล้วก็เลยจะเป็นร้านนี้แทนซึ่งร้านนี้น่ารักมากๆนะชุดที่เข้าที่สุดของพวกเราอะเราว่าชุดของสลานเข้าสุดเพราะมันเป็นโทนแบบเรียบๆมินิมอลแนวญี่ปุ่น
สลันมินิมอล ของปอมก็ได้นะ
ใช่
ญี่ปุ่นของปอมก็ได้ของกูก็ได้อยู่แบบแนวแบบโทนเนี้ยได้หมดเลยหรือว่าจะเข้มกว่านี้เฉดนึงเป็นน้ำตาลครีมดำอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันบ้างเป็นยังไงเขาบอกว่าดีงามพระราม8นะคะแล้วมีที่จอดรถด้วยที่สำคัญคือปกติหายากมากนะย่านนี้
เข้าใจแล้ว
Honey, honey, I got what you want.
มุมยอดฮิตที่นี่นะคะทุกคนสำหรับใครที่จะมาร้านนี้ก็คือมุมหน้าประตูตรงนี้จะบอกว่าน่ารักมากๆนะคือทุกคนต้องถ่ายแบบให้นางแบบยืนตรงประตูเว้ยแล้วก็ให้เห็นตรงโลโก้ร้านอะจะสวยมาก
Got what you need. Under the night sky, I want your eyes.
เฮ้ยตรงนี้ดีเนาะดีทุกที่เลยมันจะเป็นโทนแบบว่าน้ำตาลน้ำตาลซึ่งเราว่ามันสวยมากเลยจริงๆทุกที่ที่พามาในคลิปนี้มันสามารถแบบมาวันเดียวได้หมดเลยเนาะ
Mine, oh, don't play with me. Do you want it? Can't feel me? Oh, can't handle it. Right.
ตอนนี้นะคะเราเข้ามาในร้านแล้วคือจะบอกว่าร้านเนี้ยข้างในบรรยากาศดีมากเลยนะไม่เหมือนอยู่กรุงเทพเลยเว้ยร้านนี้มีความแบบมินิมอลมากเรามาวันธรรมดาคนก็จะไม่ค่อยเยอะนะคะแต่ว่าเรามาตอนเย็นแล้วแต่รู้สึกว่าตอนเย็นมาก็ยังมีความถ่ายรูปสวยนะจริงๆในร้านถ่ายได้หลายมุมมากเลยอะมุมแบบตรงเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยก็ได้ที่นั่งเขาน่ารักมากแล้วเก้าอี้แบบชอบเก้าอี้เดี๋ยวไปดูว่าได้รูปมุมไหนบ้างปะแปะรูปปะปึบปักปึงปังปังปังปึง
What you want? Honey, honey, I got what you need.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Cafe Hopping EP 4 ของเรานะคะ รอบนี้เด็ดดวงมาก แต่จริงๆมีร้านอีกเยอะมากๆ ถ้าใครอยากดูนะคะ ก็สามารถเมนไว้ได้นะคะ มาแน่นอน แต่ว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมว่าต้องกดไลค์ก่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมากๆนะคะ เผื่อว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วรู้สึกว่ามาคาเฟ่อย่างเดียว accessory ก็ต้องมาด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้ของ West Island นะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะเพื่อนๆ
ที่เว็บไซต์ highshopping.com นะคะ หรือว่า Line Official High Shopping นะคะ
เฮ้ยแต่ว่าเห็นว่าตอนนี้เขามีแบบหน้าร้านที่เซ็นทรัลเวิลด์ด้วยปะ
ก็คือ ใช่เขามีหน้าร้านด้วยนะคะเผื่อใครอยากจะไปลองชิ้นไหนเหมือนของพวกเรานะคะเขาก็แจกโค้ดให้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะโค้ดนี้เลยค่ะ KSF 10 10% คือจะบอกว่าจริงๆยี่ห้อเนี้ยเป็นอีกแบรนด์ที่เป็นแบรนด์จิวเวลรี่ที่ราคาถือว่าไม่แรงมากเอาเป็นว่าถ้าสมมติใครชอบนะคะอย่าลืมเอาโค้ดไปใช้นะเพราะว่าลด
โอ้ เออแต่
10% เลยซื้อเป็นของขวัญหรือว่าซื้อมาใส่ไปชงไปเที่ยวได้หมดเลยนะมันเห็นป้าว่ามันเข้าได้กับทุกชุด
ใส่ไปงานก็ได้
เออแล้วมันหาซื้อจับฉลากอ๋อแต่ก็โอ
ปีใหม่
เป็นของขวัญ
เคนะเป็น
เออปี
คริสต์มาส
ตอนของขวัญปีใหม่เพราะมัน
ใหม่ใช่เพราะว่า ราคาน่ารัก1,000 กว่าบาทแต่ดูไฮ
เออ
ใช่ไม่มันมีทั้งแบบเป็นเซตหรือว่าแบบเป็นเดี่ยวหรือเพื่อนๆจะ
ไฮ
mix and match เองก็คือย่อมได้หมดนะคะ
งั้นเดี๋ยวแบบเสร็จวันนี้เราจะไปเซ็นทรัลเวิลด์ละเราว่าซื้อเพิ่มดีกว่า
โอเคได้สำหรับวันนี้นะคะเราไปกันก่อนนะคะคาเฟ่รอบนี้ดีงามไม่ไหวนะคะพี่สาวก็ถ้าสมมติใครชอบอย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กด
อ่ะโอเค
แชร์